สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Review วันนี้เรามีเครื่องจักรกลหนักรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ที่ทุกคนรู้จักกันดีในวงการก่อสร้าง นั่นก็คือ SANY Thailand กับรถขุดรุ่นปี 2026 ที่เรียกได้ว่าทันสมัยแข็งแกร่งและสวยงามกว่าทุกรุ่นที่ผ่านมา บอกได้เลยว่านี่คือสุดยอดของเทคโนโลยีการขุดที่ตอบโจทย์ทุกงานหนักในประเทศไทย SANY 2026 รุ่นใหม่นี้มาในดีไซน์สีเหลืองสดใสที่ดูโดดเด่นและมีความเงางามเป็นพิเศษ ตัวเครื่องถูกออกแบบให้มีความแข็งแรง ทนทานต่อทุกสภาพการทำงานไม่ว่าจะเป็นไซต์ก่อสร้างในเมืองใหญ่ หรือพื้นที่ชนบทที่เต็มไปด้วยโคลนและหินกรวด การออกแบบห้องโดยสารก็ได้รับการพัฒนาใหม่ทั้งหมด ให้ความรู้สึกกว้างขวางสะดวกสบายและมีทัศนวิสัยที่ดีเยี่ยม เมื่อมองจากภายนอกจะเห็นได้ทันทีว่า SANY ให้ความสำคัญกับรายละเอียดทุกส่วน ตั้งแต่โครงสร้างของแขนขุดที่มีระบบไฮดรอลิกแบบใหม่ ช่วยเพิ่มพลังการขุดให้มากขึ้นถึง 10%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนเสียงเครื่องยนต์เงียบลงระบบสั่นสะเทือนลดลง และยังช่วยประหยัดน้ำมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถัน เบาะนั่งถูกปรับปรุงให้รองรับสรีระของผู้ขับได้อย่างดี คอนโซลควบคุมใช้จอแสดงผลแบบดิจิทัลขนาดใหญ่ รองรับระบบสัมผัสสามารถตรวจสอบข้อมูลการทำงานของเครื่องแบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นแรงดันน้ำมันเครื่องยนต์หรือเวลาทำงานระบบแอร์ในห้องโดยสารถูกปรับให้เย็นเร็วและกระจายลมทั่วถึง เหมาะกับสภาพอากาศร้อนของประเทศไทยเป็นอย่างยิ่ง SANY Thailand 2026 ยังมาพร้อมระบบ Smart Control ที่ใช้เทคโนโลยี AI วิเคราะห์รูปแบบการทำงานของผู้ขับ เพื่อปรับรอบเครื่องให้เหมาะสมกับแต่ละสถานการณ์ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและลดการสิ้นเปลืองพลังงาน ระบบความปลอดภัยก็ได้รับการอัปเกรดอย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นกล้องมองรอบคันเซ็นเซอร์กันชนระบบเตือนระยะใกล้วัตถุและระบบหยุดอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวางในระยะอันตราย เมื่อพูดถึงสมรรถนะเครื่องยนต์ของรุ่นนี้ใช้เทคโนโลยีใหม่ที่มีกำลังแรงม้ามากกว่าเดิมถึง 15%แต่ยังคงประหยัดน้ำมันได้ดีกว่า ทำให้สามารถทำงานต่อเนื่องได้ยาวนานกว่าโดยไม่ต้องหยุดพักบ่อย ระบบช่วงล่างใช้วัสดุเกรดพิเศษที่สามารถรับแรงกระแทกและแรงบิดได้สูง เหมาะสำหรับพื้นที่ลาดชันหรือดินอ่อน อีกจุดเด่นหนึ่งของ SANY 2026 คือระบบบำรุงรักษาอัจฉริยะซึ่งจะคอยตรวจสอบสภาพเครื่องแบบอัตโนมัติ และแจ้งเตือนเมื่อถึงเวลาต้องเปลี่ยนอะไหล่หรือเติมน้ำมันไฮดรอลิก ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือสะดวกสบายมากสำหรับผู้ประกอบการในยุคดิจิทัล มาดูในส่วนของดีไซน์กันบ้างครับ รถขุดคันนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากแนวคิด Power Meet Precision คือพลังและความแม่นยำรวมอยู่ในเครื่องเดียว ตัวถังถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่ดูทันสมัย แข็งแรงแต่ยังคงความสวยงามตามสไตล์ของ SANY โลโก้ SANY สีแดงถูกติดไว้อย่างโดดเด่นบนแขนขุดและด้านข้างของเครื่อง เพิ่มความหรูหราและสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัว เมื่อเครื่องนี้อยู่ในโชว์รูมของ SANY Thailand มันดูโดดเด่นมากจริงๆ ไฟส่องสว่างสะท้อนกับตัวถังสีเหลืองเงาวับเหมือนทอง สะท้อนถึงพลังและความภาคภูมิใจของวิศวกรชาวไทยที่ผลิตเครื่องจักรคุณภาพระดับโลกได้อย่างสมบูรณ์แบบ สำหรับการทดสอบใช้งานจริงทีมงานของเราที่ช่อง Car Review ได้ลองใช้งานขุดดินขุดหินและเคลียร์พื้นที่หลากหลายรูปแบบ พบว่าการควบคุมง่ายขึ้นมากคันโยกตอบสนองไวระบบไฮดรอลิกไหลลื่นไม่มีสะดุด ความสมดุลของตัวเครื่องดีเยี่ยม แม้ในพื้นที่ไม่เรียบเครื่องก็ยังมั่นคงไม่มีการเอียงหรือกระแทกแรงเกินไป สรุปได้ว่า SANY Thailand 2026 เป็นรถขุดที่รวมทุกอย่างไว้ในคันเดียว ทั้งความสวยความแข็งแรงเทคโนโลยีล้ำสมัยและความคุ้มค่าที่ตอบโจทย์ทุกงานก่อสร้างในประเทศไทย ใครที่กำลังมองหาเครื่องขุดคุณภาพสูง ที่ทนทานประหยัดพลังงานและดูดีในทุกมุมมองรุ่นนี้คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Review ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวเครื่องจักรรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ